เดี๋ยวที่ไหนสมันก็ต้องอ่อนไปเลย ร่างแปลงหรือโครงสร้างราก ร่างแปลงหรือโครงสร้างราก มีหน้าที่เป็นแบบหรือกรอบคร่าวๆของโครงสร้างทั้งหมด เพื่อให้สามารถดำเนินการสร้างได้อย่างเป็นระบบ เสา เป็นส่วนที่รับน้ำหนักจากโครงสร้างด้านบนและถ่ายน้ำหนักสู่ฐานราก เสาคือแกนหลักของอาคาร คานคือองค์ประกอบโครงสร้างแนวนอนที่มีหน้าที่หลักคือ รับน้ำหนักจากส่วนอื่นของอาคาร เช่น พื้น ผนัง หรือหลังคา แล้วถ่ายน้ำหนักนั้นต่อไปยังเสา หรือองค์ประกอบโครงสร้างอื่นๆ ตรงคือโครงสร้างแนวนอนขนาดเล็กกว่าคาน วางถี่ๆเพื่อรองรับพื้นหรือแผ่นวัสดุโดยตรง แล้วถ่ายน้ำหนักไปยังคาน พื้น พื้นที่สำหรับอยู่อาศัยหรือใช้งาน รับน้ำหนักจากผู้ใช้งานเฟอร์นิเจอร์ และถ่ายน้ำหนักลงไปยังคาน โครงเค้า หมายถึงโครงสร้างย่อย เช่น คานย่อยหรือโครงไม้ ที่ประกอบขึ้นเป็นโครงสร้างรองรับองค์ประกอบอื่นๆ เช่น ผนังหรือฝา ผนัง ซึ่งมีหน้าที่แบ่งพื้นที่ภายในอาคาร กั้นห้องหรือเป็นผนังรับน้ำหนักในบางกรณี โครงหลังคา ส่วนที่รับน้ำหนักของวัตถุมุงหลังคา เช่น กระเบื้อง สังกะสี รวมถึงฝน ลม และถ่ายเทน้ำหนักลงไปยังเสา มุงหลังคา วัสดุที่ใช้มุงหลังคา เช่น กระเบื้อง หรือสังกะสี มีหน้าที่ป้องกันแดด ฝน และให้ความสวยงาม อกไก่ เป็นจุดสูงสุดของหลังคา ใช้เชื่อมโครงหลังคาทั้งสองด้านเข้าด้วยกัน ช่วยให้โครงสร้างมั่นคง ตั้ง เป็นโครงสร้างยึดแนวตั้งจากอกไก่ลงมายังฐาน ช่วยรับน้ำหนักจากอกไก่และถ่ายน้ำหนักลงสู่โครงสร้างด้านล่าง จันทัน เป็นไม้เอียงจากอกไก่ลงมาขอบหลังคา รับน้ำหนักจากแผ่นมุงหลังคาและถ่ายน้ำหนักไปยังโครงหลังคาอื่นๆ ขื่อ เป็นคานแนวนอนยึดอยู่ด้านล่างของโครงหลังคา รับน้ำหนักจากโครงหลังคาและถ่ายลงสู่เสา แป เป็นคานขวางที่ติดอยู่บนจันทันอีกที ใช้รองรับวัสดุมุงหลังคา เช่น กระเบื้องหรือแผ่น หลังแผ่นสังกะสี เชิงชาย เป็นไม้หรือเหล็กที่ติดริมขอบหลังคาช่วยปกปิดปลายจันทันหรือปลายแปเพิ่มความสวยงามและป้องกันน้ำซึมเข้าส่วนโครงสร้าง อาเส คานแนวนอนที่วางพาดบนเสาทำหน้าที่รับน้ำหนักจากขื่อแล้วถ่ายลงเสาอีกที
ก่อนเรียนมีความรู้เกี่ยวกับโครงสร้างบ้านเพียงเล็กน้อย เช่น เสา หลังคา
ความรู้ที่ได้หลังเรียน ได้รู้จักโครงสร้างภายในบ้านมากขึ้น เช่น ร่างแปลน เสา คานคานและตรง พื้น เค้าโครง ผนัง โครงหลังคา แล้วก็มุงหลังคา
สวัสดีครับ ผมนายบรกรวงศรีไขเลขที่หนึ่งสทหนึ่งทับห้าครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนากรกองราชเลขที่เจ็ดสทหนึ่งทับห้าครับ
สวัสดีครับ ผมนายธีรศักดิ์จำปาเลขที่เก้าสทหนึ่งห้าครับ
สวัสดีครับ ผมนายพิรพัฒน์สุริยสาร เลขที่สิบห้าสทหนึ่งห้าครับ
สวัสดีครับ ผมนายภูนาถดอนโคกสูง เลขที่สิบหกสทหนึ่งห้าครับ
สวัสดีครับ ความรู้สึกหลังได้เรียนนะครับ ก็อาจารย์ผู้สอนก็สอนเข้าใจเป็นอย่างดีครับ แล้วก็ได้รู้จักรับผิดชอบในการทำงานกลุ่มครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ความรู้สึกหลังได้เรียนคือ สอนเข้าใจง่าย รู้รู้จักโครงสร้างบ้านมากขึ้น อาจารย์สอนเข้าใจง่ายครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ความรู้หลังได้เรียนคือ ได้รู้จักโครงสร้างบ้านมากขึ้นครับ และคุณครูน่ารักเป็นกันเองครับ มีถูกนิดหน่อยครับ แต่ก็เข้าใจครับขอบคุณครับ
ความรู้